สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยก็จะมาทำเปิดไพ่ดูดวงให้คุณเหมือนเคยค่ะ วันนี้ก็จะทำคลิปนะคะไพ่เล่าเรื่องหรือว่า random นะคะ แต่วันนี้จะมีหัวข้อให้คุณสักนิดหนึ่งค่ะ โดยใช้2ไพ่เลยนะคะ ก็คือใช้ทั้ง2ศาสตร์นะคะ ก็คือไพ่ Oracle แล้วก็เป็นไพ่ Tarot นั่นเองนะคะ ก็การอ่านพลังงานไพ่ของอาจารย์หน่อยในคลิป random นะคะ ก็คือเป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ มันไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะคะ ถ้าไม่ตรงก็เลื่อนผ่านนะคะ แล้วก็คนไหนที่ตรงก็น้อมรับสิ่งดีๆพลังงานดีๆกันไปค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันนะคะ ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ คุณช่วยส่งพลังจิต ส่งกระแสจิตความคิดของคุณมาที่ไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ คือวันนี้อาจารย์หน่อยอยากจะทำในหัวข้อที่ว่า คุณกับเขาจะลงเอยในความสัมพันธ์นี้อย่างไรค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบความรักสมหวังผิดหวังหรือคนรอคนคอยนะคะ situationship หรือว่า one night stand เราขอดูกันค่ะว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณจะลงเอยกันอย่างไร พลังงานตอนนี้คือมีคนคิดถึงคนเศร้ากับความสัมพันธ์ที่จากไปนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในวันนี้อาจจะไม่ได้สมหวังมากนักนะคะ พลังงานไพ่ท่านว่าเป็นแบบนั้นนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอใช้ไพ่ทาโร่ด้วยเลยนะ มีไพ่ของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เกิดวันที่ 8 18 28 นะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นพลังงานไพ่แบบนี้ของชาวธาตุไฟนะคะ ก็มีความรู้สึกกังวลคิดถึงรุ่มร้อนในทุกๆอย่างนะคะ หึงหวงเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ หยิบกันสดๆนะคะ ความสำคัญของพวกคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คือตอนนี้นะคะอยู่ในภาวะนิ่งงันนะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะเป็นคนที่ มีความผูกพันความสัมพันธ์กันในเรื่องของการงานที่เดียวกันนะคะ หรืออาจจะเจอกันในเรื่องของการงานนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอายุอ่อนหรือน้อยกว่าคุณนะคะ มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุวัฒนธรรมอารมณ์นะคะ แล้วก็เรื่องของ สถานการณ์ละกันนะคะ คุณและเขานะคะ ตัวคุณเองหรือเขาใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยแต่งงานหรือเคยมีลูกนะคะ มีบุตรบริวารที่ต้องอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะมีความคิดความเห็นที่ไม่ตรงลงรอยกัน นะคะ ตัวคุณเองมีความคิดในส่วนของการที่อยากที่จะ เขาเรียกว่าอยากจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะเป็นแต่มันมีไพ่ The Temperance ขึ้นก็คือมันไม่ได้ชัดเจน ยังมีความล่องลอยอยู่ในอากาศนะคะมีไพ่ Five of Wands นะคะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกหรือการสื่อสาร นะคะทำให้มันมีการ ทะเลาะหรือว่าการไม่ลงเอยกันในเรื่องของคำพูดคำสัญญา อันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เรื่องของการไม่รักษาคำพูด การที่ไม่ได้ทำตามที่สัญญา มันก็จะทำให้คุณมีปัญหากันเหมือนกัน คุณเบื่อหน่ายแล้วค่ะที่จะ ต่อว่าหรือว่า complain หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำเต็มที่แล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกได้หรอกนะคะ ความรู้สึกเป็นแบบนั้นค่ะ อาจารย์หน่อยขอดูเรื่องราวต่อไปค่ะ ก่อนที่จะมาเจอปัญหาตรงนี้เกิดอะไรกันขึ้นต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะไพ่ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณ มีความ 50-50 ระหว่างสิ่งที่ดีและไม่ดีในใจของคุณนะคะ ในการที่จะตัดสินใจเลือกกับความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยดีต่อคุณมาโดยตลอด เขาน่าจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณจีบคุณเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคุณจนเกิดความผูกพันในระดับ ความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะ ถ้าตรงไม่ตรงนะคะ ก็คอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะถ้าไม่ตรงก็เลื่อนผ่านต้องขออภัยด้วยอาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่คุณจะได้ผูกพันความสัมพันธ์ขนาดนี้กับเขาเนี่ยคุณคิดคุณต่อสู้กับตัวเองมาเยอะมากนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาใช่กันความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะได้หรือเปล่านะคะณปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกผิดในตัวเอง บางครั้งคุณอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็อยากที่จะหลุดพ้นในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความขัดแย้งนะคะบางทีคุณคิดอยากจะเหมือนรดน้ำแบบกรวดน้ำคว่ำขันกันไปเลยนะคะกับบางเรื่องตรงนี้นะคะแล้วก็คุณเองเนี่ย เสียความมั่นใจในตัวเองไปเยอะนะคะไพ่ Strength นะคะแต่เป็นไพ่กลับหัว แล้วตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ว่ามันไม่สามารถชัดเจนได้ นะคะความผูกพันความสัมพันธ์นี้มันถูกแอบซ่อน นะคะกับความ ให้เวลาที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมันก็น้อยกว่าที่คุณคาดหวังเมื่อเทียบกับคุณเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาให้ความรู้สึกกับคุณเนี่ยมันน้อยมากเป็นข้อความเป็นการเท็กซ์นะคะการที่จะมาพูดเจอกันเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของเจอกันเมื่อมีความรู้สึกที่คาดหวังในเรื่องของทางกายนะคะหรือผลประโยชน์ในบางเรื่องนะคะอันนี้คือเรื่องราวนะคะของคุณและเขาในก่อนหน้านี้ค่ะเรามาดูกันค่ะหลังจากนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะจะลงเอยกันแบบไหนนะคะให้คุณทั้งตั้งสมาธิแล้วส่งมาค่ะ ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองคนที่ดูคลิปนี้ จะลงเอยอย่างไร ขอไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกค่ะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้การลงเอยจะเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะจะลงเอยอย่างไรนะคะแน่นอนค่ะความสัมพันธ์นี้อาจจะติดล็อกนะคะแล้วก็จะมีใครคนใดคนหนึ่งจะรู้สึกว่าต้องเป็นฝ่ายจับผิดนะคะ น่าจะเป็นทางคุณนะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องคอยจับผิดจับจ้องแล้วก็คอยเช็ค นะคะพูดง่ายๆก็คือต้องคอยส่อง ควบคุมทุกอย่าง จะทำให้เขารู้สึกว่ามันอึดอัดและไม่อยากไปต่อนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยด้วยความสัมพันธ์นี้นะคะมันยังจะวนเวียนกลับมาต้องได้พบได้เจอกันอีกนะคะด้วยความอะไรคะด้วยตัวคุณเป็นคนที่สม่ำเสมอรอคอยตรงไปตรงมาแล้วก็ยังเก็บความรักเป็นทาสรักที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเขานั่นเองนะคะคุณยังมีความหวังรอคอยเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะที่จะอยากหวังให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นคนดีคนเดิมที่เคยรักที่เคยมีความผูกพันห่วงใยกับคุณนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะมีความรู้สึกอยากจะผูกพันลงเอยกันในที่สุดนะคะแล้วก็ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง The Queen of Cups นะคะคุณต้องการในส่วนของความอยากได้ของคุณนี่ก็คืออยากให้เขาเนี่ยเป็นคนที่รักเดียวซื่อสัตย์ซื่อตรงกับคุณแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะ รับปัญหาเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าอะไรแบบนี้แล้วนะคะมีไพ่ Three of Swords เกิดขึ้นนะคะและสุดท้ายนะคะขอไพ่บอกเรื่องราวของคุณ ในตอนลงเอยกับเขาหน่อยค่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างคะความสัมพันธ์ ไพ่ก็เล่าเรื่องของไพ่ออกมานะคะไม่ทราบว่าตรงกับใครบ้างหรือเปล่า ก็ยังมีความเจ็บปวดนะคะ มีทะเลาะกันเลิกกันแล้วก็กลับมา พูดคุยต่อกันนะคะณตอนนี้นะคะความแยกแตกต่างออกไปด้วยความที่แยกที่ห่างเหินกันไปเนี่ยมันทำให้คุณทั้งสองคนเริ่มรู้สึกว่า คุณเองเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือ support กันการลงเอยของคุณนะคะคุณยังตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยไพ่ใบนี้ ยังมีความรักความผูกพันความเจ็บปวดนะคะก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความเจ็บปวดมีความคาดหวังมีความ toxic เกิดขึ้นนะคะ ในเวลานี้เนี่ยก็คือว่าคุณจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์หน่อยมองว่าจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะก็ประมาณ กรกฎาสิงหานะคะอาจารย์มองว่าประมาณตรงนั้นนะคะ มีไพ่เซต Page of Swords ต่างคนต่างที่จะได้ไปเรียนรู้ชีวิตใหม่นะคะมีไพ่The World นะคะซึ่งเป็นเรื่องของการที่จะต้องห่างเหินกันไปสักระยะหนึ่งในเรื่องของการไปมีชีวิตเป็นของตัวเองการที่จะได้พบปะในสิ่งที่ดีในเรื่องของเพื่อนฝูงและการงานค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะจะสามารถลงเอยกันก็ได้ต่อเมื่อคุณจะต้องมีการห่างเหินกันไปสักพักหนึ่งแล้วได้มีการไปเผชิญโลกได้ไปพบปะพบกับผู้คนต่างๆแล้วมันทำให้คุณได้รู้สึกว่าไม่มีใครนะคะที่ เขารักคุณแล้วก็หวังดีกับคุณเนี่ย เท่ากับเขาและก็เขาก็ไม่เคยเจอใคร ที่หวังดีและผูกพัน กับใครเท่าคุณ นะคะ แล้วนี่คือพลังงานไพ่สำหรับวันนี้ที่จะ ดูดวงให้กับคุณนะคะ ถ้าตรงก็ขอให้น้อมรับพลังงานที่ดีไว้สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครตรงก็เม้นรับเม้นคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยได้ทราบเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากติดตามกันใหม่ในคลิปถัดไปของวันถัดไปนะ บ๊ายบายจ้ะ บาย